เพิ่นก็เปรียบการเดินทางในวัฏสงสารบ่มีเบื้องต้นบ่มีท่ามกลาง บ่มีที่สิ้นสุด สิ่งจำเป็นก็คือทาน นะคือทานคือเป็นเสบียงเฮาเกิดภพหน้าชาติหน้าสิบ่ได้เป็นคนทุกข์คนยากบ่ลำบาก นะเกิดมาก็สิบ่ได้มาเฮ็ดเวียกหน้าแลหน้าดำแต่ว่าเงินบ่มี อาจจะได้นั่งเคลียร์นิ้วซื่อๆก็ได้แต่ว่าเงินไหลเข้าไหลคำไหลเข้า แต่เป็นให้เฮามันเฮ็ดบุญไว้ให้ทาน แล้วก็ให้รักษาศีลให้รักษาศีลไว้ โดยเฉพาะกันเฮาบ่ได้อีหลีก็เดือนหนึ่งก็ให้มันวันพระวันพระนี่เว้น บ่ฆ่าบ่ลัก บ่ตัวบ่กินเหล้าเมายา รักษาศีลเอา แต่มาเติมภาวนานำ การภาวนามันเฮ็ดให้จิตใจเฮาเข้มแข็ง เฮ็ดการเฮ็ดให้การพัฒนาของจิตไปสู่ความศรัทธาไปสู่ความเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนา สิ่งสำคัญก็จะเป็นคนฉลาดเป็นคนมีปัญญาบ่ถือเขาตัวเขาต้ม บ่ถือเขา เอารัดเอาเปรียบเพราะว่ามันมีสติปัญญาเด้รู้เท่าทันคนจากการภาวนา ชาตินี้เฮาได้ซ้ำนี้แต่ว่าอานิสงส์ในภพข้างหน้ามันสิเฮ็ดให้เฮาฉลาดขึ้นเฮ็ดให้เฮาเก่งขึ้น ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติการภาวนา เรียนเชิญเจริญพรเด้อญาติโยมเด้อ โดยเฉพาะพี่น้องบ้านกกอก ได้ยายดอนกับยายทอน มันเป็นไปได้ก็พากันมาบวชเด้อ อย่าไปม่วนหลายนำหมอลำนี่ไปเป็นหางเครื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงม่วนว่าซั่น เป็นผู้เฒ่ามันต้องเฒ่าแก่ศีลแก่ธรรมเด้อได้ยินบ่ จะเป็นเฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้โอเด้ เฒ่าแล้วยังไปโอละนอ ลำมือนี้ผู้ชายดีผู้หญิงสัวผู้หญิงเป็นตะกัวผู้ชายเป็นทองคำบ่คือเด้ มันบ่คือเด้มันต้องเฒ่าแก่ศีลแก่ธรรม บ่แม่นไปโอละนอ ซอยซอยคู่สองหน่วยเป็นหาบบ่แม่นแนวนั้น เดี๋ยวจะไปเว้าแนวนั้นเด้อมันต้องฮู้จักศีลจักธรรมตั้งนะโม มาสวดมนต์มาทำวัด จะพากันไปม่วนไปเล่นไปเบิ่ง เปลี่ยนซาเป็นผู้เฒ่ามันต้องเฒ่าแก่ศีลแก่ธรรม ส่วนหนึ่งกับผู้โอผู้โคผู้ผาได้บ่อย่ามาเอาของกูโอ้ย เป็นเสือจักหน่อยเนี่ยก็บ่ได้ขี้ที่ขี้เหนียวหลายก็บ่มีคนอยากอยู่ใกล้เด้ ท่านเฒ่าแก่ศีลแก่ธรรมอันใดเขาให้ก็ให้อันใดเขาแจกก็แจ ก อันใดพอปันกับปัน ยิ่งให้ยิ่งได้เพิ่นว่า แล้วยายนั่นแล้วก็โอ้จะเป็นเราดีเด้บักม่วงอยู่เฮือนนี่มันสุกอยากเอาไปให้เด้ไปให้ยายนั่นเด้จะแม่นเราดี นะมันก็สิมีตอบแทนอยู่เด้ ให้สิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นเพิ่นว่า แล้วอยู่นำกันเด้อบ่หน่อยบ่หลายอายุบ่ได้อยู่นำกันพอร้อยสองร้อยปีดอก ให้ฮักให้แพงกันให้ถ้อยที่ถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกันสังคมเฮาก็สิอยู่นำกันได้ นะสังคมเฮาก็สิอยู่นำกันมีความสุขมีความผาสุก นะเฮาก็มาซอยกัน นะมาฝึกโยมสิ่งที่บ่แม่นว่ามันสิเฮ็ดได้ปุ๊บปั๊บได้บางเทื่อต้องอาศัยการฝึก นะคือจังมาทำวัดมาสวดมนต์เพิ่นเพิ่นพาสวดปุริมา อาจารย์บัณฑิตเพิ่นพาสวดอยู่เมื่อคืนนี้ ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานัง กุศลนังธัมมานังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย พาสวด เดี๋ยวจังมือสิมาพาไต่สวดอยู่ดอกโยมเลย สิพามาไต่สวดไต่สวดฉันทา ติตังสาลัง พามาทำนอง มันมักทำนองสารพันยมยก พาสวดทำนองสารพัน นะโมน้อม พาสวดทำนองนั้น นะบทสวดที่มัน มี คล้ายๆเป็นทำนองสารพันยาก็มีอยู่โยมคันอยากไปใหม่ไปพาวัดไปเฮียนไปซ่าน พาไปที่สังคม เรื่อง สวดมนต์ แล้วหลวงพ่อสวดฟัง สวดพุทธบารมี
อาจารย์ลุงบอกว่าให้ฉันให้หมดเด้อ
พุทธาพุทโธมหาเตโช ธรรมคันโธยาสา โร มีบทสวด เอามาสวดสวดได้ก็ไปสวดกล่อมลูกกล่อมหลานอยู่เฮือนเด้อ อย่าเอาแต่เพลงที่มัน เออ บ่เป็นศีลเป็นธรรมเด้บ่คือโบราณเด้โยมโบราณเพิ่นเอาเป็นศีลเป็นธรรมเด้ หลอมกล่อมลูกกล่อมหลานนี่นอนศาลาลับตาแม่สิกล่อมกำแพงแม่นี่เอ่ยกำแพงแม่นี่เอ่ย เจ้าไปให้สิเอาไข่มาหา เจ้าไปนาสิเอาปลามาป้อน เรื่องลูกน้อยแต่มันยากมันซ่า พ่ออย่าปาลูกผัวไปบวช ให้ยิ่งยวดในศีลในธรรมพ่อได้เป็นคนพ่อคนแม่ พ่อได้แก่ดึงขึ้นหัว ฮักเออฮักฮักเออ นอนศาลาลับตาแม่สิกอม โบราณเพิ่นเว้าจังซั่นซุมื้อจักอีหยังเนาะ มาลงโปงเปง กินบัดกินนมงัวบัดนี้ใหญ่ขึ้นมาโกงเขาส้นพ่อส้นแม่แล้วบาด เนาะ ส้นพ่อส้นแม่แล้ว สมน้ำหน้าเด้อ โอ้ โอ้ไปว่ามา
ไม่นานนะเนี่ย
ต้องยอมรับสภาพเด้อโยมเอ้ย คุณโยมกัน
ไม่นานนะ
มาแรงเด้อมาบวชนำกันบ้านกกอกได้ผู้เดียวเด้อแม่นบ่ เมื่อไรบ่ ได้ผู้เดียวเบิดบ้านกกอกได้ผู้เดียวตายห่าใส่เบิด ฮะ เออเพิ่นมาจำศีลให้มีผู้เดียวเนาะสิไว้ท่าตื้อแท้ เจ้าก็บ่มีหมู่แม่นบ่โยมนะ บ่มีหมู่มีพวกบ่มีคนคบเลยบ่ คือได้มาผู้เดียว ได้สองหมู่ โอ้ได้ได้หมู่แล้วซะคันพอสองหมู่สามหมู่บ่ได้จังสี่หมู่ห้าหมู่บ่จังสิเป็นตำบลเด้อ ได้สองหมู่เพราะว่าไทบ้านได้ตำบล นะสิจอบต้องมามือสุดท้ายบ่ อันนี้สิจอบมาถามภาคหน้าบ่อาตมาก็เว้าหยอกซื่อๆดอกเด้อโยมเด้อ เว้าหยอกเล่นโยมใจเจ้าเบิ่งสิเย็นจังน้ำหรือสิร้อนจังไฟยามเอ้ย เว้าถือขอบขอกินก็ได้ง่ายถึงราคาถามซื้อก็บ่ขาย อืม คนเฮามักเป็นจังซั่นเนาะใจประสงค์แล้วเว้าม่วน ใจบ่ ใจบ่โสดาด้วยเว้าม่วนก็เป็นพิษใจบ่โสดาดองว่าดีก็เป็นให้ เว้าถือขอบขอกินก็ได้ง่ายถือราคาถามซื้อก็บ่ขายเพิ่นว่า ใจบ่สมแล้วกลางดงก็ว่าทงใจบ่ประสงค์แล้วกลางบ้านก็ว่าดงเพิ่นว่า พิจารณาเอาโยมในสิ่งที่อาตมาเว้าว่าเฮา เฮาสิพัฒนาไปกว่านี้ได้บ่ เฮาสิมั่นใจในศีลในธรรมกว่านี้บ่ก็ขึ้นอยู่กับเฮานี่แหละ เป็นหยังจังอยากให้ญาติโยมมาเพราะเฮาสิได้ฟังต่อเนื่อง
ผมบอกฮอดเครื่องหนอผมเอาเต้าซ่อนเดียวหน่อยๆนึงซิมเบิ่งสินะ
แล้วก็ควบคู่กับการประพฤติปฏิบัติไปนำมันจึงสิเกิดความเข้าอกเข้าใจ
โอ้หมากนี่ตัวนี้หมากมันหอยอยู่นี่ตัวนี้
มันสิได้เป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งอันเกษม
มาเกี่ยวไต้หวันตัวนี้เขาเจ้าว่า
เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ยามเฮาทุกข์เฮายากเดือดร้อนก็สิบ่ได้ไปถือเอาแนวอื่นบัดนะมนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะบัดนะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ผู้นั้นสิ พ้นจากทุกข์นั่นเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาสิพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้เพิ่นว่าบ้านเฮานี่ยังไหว้ต้นไม้ใหญ่อยู่เด้เนาะแม่นอยู่บ่ยายดอนพอต้นไม้ใหญ่ยังสาธุอยู่แม่นบ่ ติดสินบนต้นไม้ใหญ่อยู่แม่นบ่ ศาลพระภูมิจังซี่ไปติดสินบนอยู่หั่นหัวหมูเด้อหัวหมู ตายแล้วหมูขนคิงลุกล่ะ แม่นอยู่บ่ ตั้งใจถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือครูบาอาจารย์นี่นะโยมไปอยู่ในป่าในดงอยู่ในเขา ขึ้นขึ้นไปนะ ไปอยู่ในป่าในดงในเขาก็อาศัยศีลนี่นะแต่มาก็ว่ามีคาถาจักโตได้โยมเลย แม่นแท้ก็ได้เขากดมันไม่แห้งที่กายไปทุดงไปพ่อสร้างยังว่าโอ้ยไปประจันหน้ากัน ไปทุ่งใหญ่ ไปห้วยขาแข้ง ไปพ่อสร้างสองโตบ่แม่นอยู่ในขวดเบียร์ได้โยมเลยสร้างสามสองโตหันหน้าไปทางเดียวกัน ในขวดเบียร์นี่มันหันหน้าเข้าหากัน มันสร้างคู่ พ่อสร้างของจริงนะโยมเลย ยางมาตอนหน้านี่ตั้งสิบเมตรนี่แหละโอ้ แต่มันพาวงมานี่ตายแล้วเฮานี่แล่นกับบ่ทันนะ บ่แม่นอาตมาเว้าเอาอุปอุปโลกขึ้นมาได้นี่ถามหลวงปู่ชงมึงเด้อนะหลวงชงเพิ่นไปนำ นะ ยางเข้ามาอาตมาก็นั่งเบิ่งเนาะ พระเด้อพระเด้อพี่เบิ่มเด้อพระเด้อสั่นมันได้ยินชื่อมันก็อวยไปโยมเลยแต่สร้างยังหูจักความเลยอาตมาก็เงือดอยู่โอ้ พระเด้อนี่ ออกไปเสยเลย อาศัยศีลอาศัยธรรมนี่แหละโยมมันบ่มีหยังเป็นที่พึ่งดอก บ่มีอาวุธจักดีเนาะ บ่คือซุ่มเขาไปล่าเขามีอาวุธปืนเนาะแต่นี่บ่มีแล้วอาวุธของพระก็คือเมตตา ตัวไผตัวมันเด้ออย่าจองเวรจองกรรมเฮาเด้อ มาปฏิบัติธรรมมา ศึกษาหาความรู้ มาฝึกเจ้าของยังบ่ทันมั่นแก่นยังบ่ทันมั่นคง ทางไผทางมันก็มีที่เพิ่งส่ำนั้นโยมคันเฮาถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีหลีเนี่ยก็สิคุ้มครองเฮาได้อยู่เด้ แต่ว่าส่วนมากเฮาบ่ได้ บ่ได้ถืออีหลีไปถือเอาแนวอื่นหลายกว่าโดยเฉพาะในยุคคุมื้อนี้ ระหว่างพญานาคกับพระพุทธเจ้านี่อาตมาไปเห็นอยู่จังหวัดเฮานี่โยม จังหวัดมุกดาหารนี่ โยมไปผูกผ้าแดงหลายกว่าสิไปกราบพระพุทธรูป ภูมโนรมนะ อยู่ภูมโนรมน่ะโยมบ่ค่อยไปกราบได้พระพุทธรูปใหญ่น่ะ ไปไหว้วอนพญานาคพุ่นน่ะโอ้ยผ้าแดงเต็มในต้นไม้อาตมาก็ไปเบิ่งอยู่โอ้ คนเฮามันเห็นกับที่ดีกว่าแกนเด้เดี๋ยวนี้ ก็ไปบังคับไผบ่ได้ดอกคันเว้าน่ะสิว่าไปอยากให้เขาเป็นแนวนั้นแนวนี้ก็บ่แม่นดอก ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเห็นแล้วก็มาเว้าสู่ฟัง เว้าสู่หมู่เจ้าฟังก็เพื่อหมู่เจ้าสิบ่เป็นแนวนั้น ถ้าสิไปเห็นไปกราบไปไหว้ไปเบิ่งได้อยู่ดอกโยม อาจสิเป็นพี่เป็นน้องเฮาอยู่ดอกพญานาคเทวดานี่ แต่ว่าเขาก็บ่มักขอเด้ บ่มักให้คนขอปานใดเด้ มีพญานาคตัวหนึ่งศรัทธาพระขึ้นมา พระเพิ่นเป็นย่าน ก็แต่งอุบายให้ขอลูกแก้วพญานาค นาคก็เลยคิดว่าพระนี่คือโลภแท้ว่าซั่นว่า ตั้งแต่นั้นนาคก็บ่ขึ้นมาเลย ที่จริงเพิ่นขอน่ะเพิ่นบ่ได้อยากได้เด้ ขอเพราะว่าบ่อยากให้นาคขึ้นมารบกวน เขาก็บ่มักให้คนขอปานใดเด้โยมเอ้ย เฮาไปขอดูๆเนาะ บ่แม่นขอแต่เฮาบัดขอเบิดบ้านเบิดเมือง ผู้ใดบัดไปขอผู้นั้นบัดไปขอ มันก็บ่เกิดผลปานใดแล้วโยม เฮ็ดปฏิบัติแลกเอาเด้อ สิมานั่งสมาธิจักคืนหนึ่งสาธุเด้อ ลูกผู้ขามันเว้าง่ายฟังความเด้อ ก็อธิษฐานไป ให้สุขภาพสุขภาพดี ให้ผู้ขามีเงินมีคำ พอได้ใช้ได้จ่าย พอพอได้ใช้ได้จ่าย พอได้ทำบุญเด้อ มาภาวนา มาทำวัดมาสวดมนต์ อธิษฐานเอาเนาะ ถูกต้องถูกศีลถูกธรรมนะก็เนาะ มาเฮ็ดเอาอยู่เที่ยวขอเที่ยวเที่ยวว่อนอยู่มันก็บ่เกิดผลแล้วโยมเทวดาคือกันกับคนคือกันเนาะ ขอดูหลายเขาอาจจะสั่งอยู่ดอกสั่งอีหนังหนานี่เด้ <laughs> สั่งสั่งหนังหนาอีนี่ได้ขอเปลี่ยนโพดนะเขาว่าให้นั่น คือกันโยมบ่คือเฮามาแลกเอาเด้ เฮามาแลกเอาคือโยมมาเฮ็ดมาทานจังซี่ก็ถือว่ามาแลก มาแลกเอาทรัพย์ภายใน เมื่อมันส่งผลเมื่อมันให้ผลโยมบ่ต้องขอดอก บ่ต้องอ้อมกังวลดอก มันสิเกิดผลของมันเอง มันสิส่งผลของมันเอง ฉะนั้นเฮาก็มาเฮ็ดเอา ปูนเล็กผสมน้อย คอยอดคอยทนคอยสู้คอยเฮ็ดคอยทำไป เหมือนน้ำที่มันหยดลงทีละน้อยทีละนิด มันย่อมเต็มตุ่มเต็มโอ่งคือกันนะโยมบุญ ถึงเฮาสิเฮ็ดน้อยแต่ว่าเฮามีศรัทธา เฮ็ดด้วยศรัทธาเฮ็ดด้วย ความเลื่อมใสในทรัพย์ อย่าดูหมิ่นว่าทรัพย์ของตนมันน้อย อย่าดูหมิ่นว่าบุญมันมันน้อย เฮาจะไปดูถูก มันขึ้นอยู่กับศรัทธาเด้ เศรษฐีในสมัยก่อนมีเงินตั้งเป็นบ่แม่นน้อยๆ เรายังบ่เอาเงินเรามาเฮ็ด เราไปรับจ้างโยม เราไปรับจ้างไปถอนมันไปขุดเผือกขุดมันนี่แหละ ได้เงินมา มาซื้อเข็มมาซื้อด้ามเฮ็ดบุญกฐินน่ะ เงินเราเป็น ตั้งหลายโกดหลายล้านเอาง่ายๆบ่เอามันบ่บริสุทธิ์ นั่น ถึงมันสิน้อยแต่มันบริสุทธิ์แล้วก็มีศรัทธาอีหลีโยม มีศรัทธาอีหลี อย่าไปดูถูกเด้อ เฮามาเฮ็ดคือกัน เฮ็ดหลายอาจสิได้น้อย เฮ็ดน้อยอาจสิได้หลาย หรือว่าเฮ็ดหลายอาจสิได้หลายก็ได้ มันบ่คือกัน มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนากับศรัทธาเฮานำ มามาเฮ็ดไว้ มาเฮ็ดมาทำไว้เป็นเครื่องรับประกันโยม